ขอบคุณหลายๆพ่อ โอ้หมานแล้วทะเบียนยังเนาะป่ะเนี่ย เฮ้ยทะเบียนยัง ทะเบียนยังทะเบียนยังทะเบียนยัง เฮ้ย
โอ้ย ติดไปเนี่ย
โอ้ไวอยู่นะนี่วันนี้เพื่อนเอาคานขึ้นแล้ว
ขอน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้นี้แต่ละ
เออ
มาสาเด้อคุณพี่ เจอมองเจ้าโอ้ยประเด็กเอ้ย
แต่สมัยเรียนกับว่าถือตีดูป่านนี้สิ
เดียวนั่นเอง ไปได้ไปหน่อยมาแล้ว ได้ล่ะ เอาเล่ามาเอาเราอีกเกาดาบบ่ ว่าหนังอยู่ดีๆเรามาขี่ข้างๆว่า
ได้ยินแต่เสียง เกิดที่ยังขึ้นเนาะสันดอก
เต้นกลางกลางขวมาหาทางมาเก็บเนาะ บ่ได้
ไปได้
ทั้งเนี่ย
ไม่ได้เพราะว่าตลาดบ่หลาย
เอาไม่เห็น
ไอ้ฝาดจ้ะ
ก็บาดหนักเลย เกาหนักสดๆด้วย เจ็บหลัก
ไม่ได้เป็นเรื่องจริงเนี่ย
เออไปเล่นเรื่อง
พาพี่จีไปเล่นแดงดึง
เออ อยากไป
แม่หน่อยไปปลาเป้าปะ
ขาด
ไปปลาเป้าปะ
ยิงปืน
ยิงปืน
ตุ้ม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 
มียิงปืนบ่
มันแตก
ยิงปืนกับมีได้จ้ะ
120อยู่ไหน
บัตร100 บาท
100 บาทหน้างานค่ะ
พูดหน่อยหนึ่งได้จ้ะแม่หน่อยพูดหน่อยหนึ่ง จีจี้มียิงปืนด้วยนะ
ไป
พ่อเอกล่ะ
พระเอก
เอิ้นพ่อเอกนะ
พระเอกพระเอก พระเอกมา
เร็วเร็ว
FC น้องอยากถ่ายรูปรับแม่ลูกมา
ได้จ้า ได้จ้า
โอ้ยเป็นคนละข้างเลยลูกไป อยากหาแต่พี่หญิงหาแต่พี่หญิงแต่นางจุดเต้นเว้นหุ่น
ต้องไหนคะแม่
ย่องไหนกระทายแล้วลูกของอีหลาล่ะ
มาเลยพี่ถ่ายให้
ของน้องนี่อู้ยจะมันแนมเห็น
แม่มองกล้องอันนี้นะคะ
จ้า
เรียบร้อยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหม อยากถ่ายจะน้ำอีก
พ่อเอกถ่ายคลิปเลี้ยวแน่
ว่าเป็นหยัง มืออย่างนี้ มืออย่างนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
เอาสิว่าใครเป็นใครใครจะแม่นกว่าใครอ่ะเอาสิ
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
ตัวหนึ่งแล้วค่ะ ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่งแล้ว
ตาเพิ่นแหมเบิ่งตาเพิ่น ตาเพิ่น
โอ้
มีส่งนับด้วยนะคะ
โอ้ไม่ไหนคือแม่นแต่ว่า
โอ้ยแม่หน่อยแม่นมากเลยนะ
เออแม่นมากเลย
แต่เด้อันนั้นก็เด้
พูดนะ สามตัวแล้วไม่หน่อย
ได้สองคน ว้ายหลานโลกอยู่เด้อหนู
พูดนะ
โอ้
แม่นมากเลยไม่หน่อยสามตัวรวดแล้วสี่ตัวแล้ว
นับเอาเด้อผู้ใดอยากได้เลขเด็ดอ่ะ หาแล้วไอ้
พูดนะ ไม่มีพลาดเลยอ่ะไม่หน่อยไม่มีพลาดตั้งตัวเลยอ่ะ
ไม่หยังระบาดนี่ไม่หยังระบาดนี่
โอ้แม่ <laughs> โอ้แต่วันนั้นยังบ่ถือกอยู่
ลูกแม่หน่อยอีหลีบ่เนี่ย
พูดนะ ไม่หน่อยแม่นมากเลยโดนทุกดอกแม่ไม่หน่อยแม่แม่นทุกโดนทุกดอกเลย
ความสุขของ
ไม่หน่อยแม่นมากเลย
ครอบครัวนี้เพิ่นบ่มีอิหยังหลายจ้ะแค่ได้อยู่นำกันได้ทำกิจกรรมนำกันเพิ่นก็ม่วนแล้ว
พูดอ่ะ แม่นทุกดอกเลยอ่ะ
ให้เพิ่นได้เล่นได้หัวคือเด็กน้อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยขนาดโกงยังไม่ได้อยู่ <laughs> เออว่าผ่านเลย
แหม
เบิ้งอันเบิ้งอุ้งอิงด้วยเนี่ย
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยลูก
ได้จ้า
แม่เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านแม่ตามหาขายบัตรอยู่นี่
ลองอยู่เด้อสองตัว
เอาขอถ่ายรูปหน่อย มาลูกมา ไม่ไปมาพี่แม่เจ้าก็ไม่ยืนน้ำข่อยแม่
มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ จะได้ไวๆ
ลูกอีหลาคือสวยสลูกสวยจริงแม่
เรียบร้อยค่ะ
แม่ยังไม่ยิ้มเลย หาเจ็บปากไปเลย
เอาพี่คือบ่ยิ้ม ว่าเป็นความผิดหนูได้นี่
ว้าว โอ้ยยิ่งมาเถือกกันได้ตุ๊กตาแม่สู
โอ้ยได้อยู่ได้สองตัว
สองตัวก็ไปยิงเอาหุ่นแม่
อาจจะได้ให้หมูหัวเนาะ
เสียงหัว เสียงพี่แก้วหัวไหม
เราต้องเอายิ่งเอาไก่ๆมาแต่มันยังมาถืออยู่
โอ้ย
ข้างบน
ตัวไหนนะ
อย่ามาพี่กันซื้อดงนะหนู
อย่าว่าเด้อ
พี่กันซื้อดงแม่
ไม่นะ อีบุรพาบ่
พี่หลีนั่นน่ะพี่กันซื้อดงช่วยมันเดินลูกมัน
เอาให้ตัวหนึ่งว่าสัน
เอาให้ตัวหนึ่งมาสั่น
เพิ่นเป็น FC เพิ่นให้ซื่อๆเด้อนี่
ตัวใหญ่อีกนะ เลือกตัวใหญ่อีก
ยิ่งถึงสองตัวได้ตัวใหญ่เลย
เอาไปอ่างไปวัดเด้อละ
โอ้โห
ปาดมันเขียนคิ้วพร้อมแม่หน่อย เขียนฮอดคิ้วจ้าฮอดปากบัดเด้อนี่
นี่ขอบคุณแม่ค่ะครับผมถ่าย
แม่หน่อยยิ่งเจ็ดโตน่ะ ยิ่งเจ็ดโตแปดโตได้อันเนี้ย
ถูก ผู้เดียวบ่ได้
อุ๋งอิงนี่โกงพร้อมน่ะ
ขอบคุณแม่ค้านะครับ
ได้ตัวใหญ่ ความยุติธรรมอยู่ไหน
โอ้ได้สองตัวยิ่งได้สองตัวได้ตัวบอกไง
ปา
โอ้ยเลยพี่กันซื้อดง
ด ยางไก่ซื้อเพิ่นก็ให้ดอกกันวางซั่น
โกงไปแต่เจ้าของร้านปิดละ
โอ้หักพิงแห้งหักพิงแห้ง
ไม่หน่อยยิ่งบักหลายไม่ได้แม่ ไม่หน่อยโมผ่านเลยดิ แม่นมากเลย
โอ้มากล้วยพี่จี้
พี่สาวอยู่ไหน
เพิ่นบ่ขายทำบัดเนี่ย
ชื่อ
ซื้อปลาโป่งนะจ้า
ปลาโป่งนะจ้า
ไอ้ข้าเล่นเด้งดึงอยู่
แตงโมสามดอก
เอาอันนี้ไปเมียนให้หน่อยสิ
เด้ออะไรเห็นฟ้าเลยเด้อ
เดี๋ยวเจ้าคือว่ามาทางพี่ เจ้าคือว่ามาทางพี่ เอาลูกโป่งหยังคือมาหยาบมามึนแท้
โอ้นี่มีเทคนิค
โอ้ยย่านย่านย่าน โอเค ยังอยู่รอดปลอดภัย
โอ้ย โอ้ยตุ๊กตาลาก
จีจี้